เย้ หลังจากที่
ออกไป
ไป
ดูหนัง
ดูหนัง
300
300ชื่อเรื่องว่า อะไรนะ
Rise of Empire
Rise of Empire มันต้องมีภาคต่อมันต้องมีภาคต่อ
สนุกปะล่ะ
ไม่เคยดูแบบยังไม่ได้เคยดูภาคหนึ่งแต่ว่าเรามาดูแบบภาคนี้เป็น อันนี้ภาคสองเนาะแต่เป็นครั้งแรกแต่ก็สนุกสามมิติ สนุกอยู่ หลังจากที่ดูหนังเสร็จก็เลยออกมา กินข้าวที่ฮอตพอตแต่จะบอกไว้เลยว่ามาสองจ่ายหนึ่งเพราะว่าใช้แต้มของบัตรเครดิตกสิกร มันจะมีโปรขอโปรที่ร่วมกับแบงก์กสิกร แต่ว่าเรากินมาเนี่ยเราคุ้มมากเลยเนี่ย
สามสี่แล้ว
กินมา3-4รอบแล้วอ่ะจ่ายแค่300กว่าบาทอ่ะกินสองคน เพราะว่าใช้แต้มของบัตรไง
เราจะทำอะไร
ว่าจะทำ ไข่ลาวา จะให้ดูว่าไข่ลาวาเป็นยังไง จะให้ดูปลาหมึกเว้ย ปลาหมึกอ่ะ ไม่รู้เขาเรียกปลาหมึกอะไรอ่ะแต่พอลงหม้อ
ไม่
มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปลาหมึกกล้วยเหรอ
หรอเขาเรียกปลาหมึกกล้วยหรอ
อ่า อ่า
ตัวมันเริ่มมากเลยอ่ะแต่พอลวกมา แต่แค่เนี้ย
กล้วยเล็กมั้ง
เล็กไปเลยอ่ะ
อันเร็ว2 นาทีแล้ว
อ๋อ ก็นี่จะให้ดูว่าทำไข่ลาวา ตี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  แหม สนุกนะสนุกสนุกแต่อามปวดตามากเลยพี่โจ แว่นมันหนักตาพี่โจรู้สึกว่ามันหนักปะหนักจมูกปะ
ไม่มันหนีบขมับเท่านั้นเหรอ
อ๋อเหรอทำไมของอามรู้สึกว่ามันค้ำจมูกอามจนแบบ เจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงเนี้ย นี่ ใส่ ลง
ผักเราน้อยไปนะ <laughs> หม้อเรา นั่นเอาผักมาไม่ใส่แล้วนะ
ไม่ได้เน้นสุขภาพไม่อันนี้อามเก็บไว้ทำทีหลัง
อ่ะไปเหลือกินกัน
โอเคตอนนี้ก็ยังอยู่เซ็นทรัลเชียงรายอยู่ ก็ ถ้าวันทำงานก็ไม่ค่อยได้อัดวิดีโอหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ ช่วงวันหยุดก็จะอัพบ่อยหน่อยเพราะว่าชดเชยหลายๆวันที่แบบไม่ค่อยได้อัพอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็นี่ก็ ยังไงก็6 โมงเย็นแล้วเราก็ทานข้าวด้วยนะคะ โอเคเราเจอกันในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายเดี๋ยวทานข้าวละ